ครับคุณผู้ชมครับไปดูภาพถ่ายแนวตื่นเต้นทะลุมิตินะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพเสมือนจริงหรือว่า
อืม ค่ะ
Art of โคราชจังหวัดนครราชสีมาครับเปิดตัวโครงการสองเหมียวเที่ยวโคราชโดยจะมีพิพิธภัณฑ์ภาพเสมือนจริง3มิติ รวมเปิดตัวเทคโนโลยีการถ่ายภาพทะลุจอแห่งแรกของประเทศไทยนะครับเมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันชื่อว่า AR Application พร้อมชมภาพถ่ายที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ผ่านมือถือ ก็จะพบกับความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจในแต่ละห้องซึ่งก็จะมีภาพเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันอย่างเช่น ไดโนเสาร์หมีป่าทรานส์ฟอร์เมอร์ และเมื่อชมผ่านมือถือยิ่งเพิ่มความสนุกสนานในการถ่ายภาพมากขึ้น ผสมผสานกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยกับจิตรกรรมที่งดงามเป็นมากกว่าคำว่าภาพสามมิติไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่รักการถ่ายภาพแบบสามมิติและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนครราชสีมาอีกทางหนึ่งด้วยครับ
อืม อืมนะคะ นี่สวยงามนะคะก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะใครที่ได้ผ่านไปก็ไปเที่ยวกันดูก็ถือเป็นจุดที่ต้องบอกว่า
ครับ
นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะคะน่าจะแวะไปทีเดียวอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราพักกัน
ครับ